เจ้าคันเซโลเป็นชาวโปรตุเกสช่วงแรกเริ่มเล่นฟุตบอลอาชีพกับทีมบาเลนเลนเซสโมสรในย่านท้องถิ่นและย้ายมาทีมเบนฟิก้าก็พัฒนาฝีเท้าขึ้นมาเรื่อยๆจนได้เล่นทีมชุดใหญ่ของเบนฟิก้าโดยตำแหน่งเล่นประจำคือฟูลแบ็กและสามารถเล่นปีกได้ด้วยต่อมาทีมบาเลนเซียก็เสนอยืมตัวคันเซโลและมีออปชั่นซื้อขาดในราคา สิบห้า ล้านยูโรเขาได้ลงช่วยทีมเพียง สิบสาม นัดและผลงานฤดูกาล สองพันสิบสี่ถึงสองพันสิบห้า ก็ออกมาดีด้วยพาทีมจบอันดับ สี่ ในลีกและทีมได้คว้าสิทธิ์ไปเล่นฟุตบอลถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทำให้ทีมบาเลนเซียใช้ออปชั่นซื้อขาดในที่สุดจากนั้นฤดูกาล สองพันสิบห้าถึงสองพันสิบหก ก็ได้เป็นตัวหลักและเล่นให้กับทีมไปถึง สามสิบเก้า นัดมีส่วนช่วยทีมมากและยิงได้ สาม ประตูฤดูกาลสุดท้ายกับบาเลนเซียเขาลงช่วยทีมไป สามสิบแปด นัดต่อมาทีมดังอย่างอินเตอร์มิลานในเซเรียอาก็ทำการล่าตัวเขามาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวซึ่งผลงานเขาไม่ดีเท่าไหร่ในช่วงแรกช่วงปลายฤดูกาลเขาทำผลงานได้ดีขึ้นจนทีมมาลายูเวนตุสซื้อขาดในราคา สี่สิบ ล้านยูโรโดยคันเซโลเล่นกับทีมยูเวนตุสไปถึง ยี่สิบแปด นัดและได้ไปถึง สอง แชมป์ในที่สุดซึ่งเขาโชว์ผลงานได้ดีและได้อยู่กับทีมที่มีมาตรฐานดีขึ้นเรื่อยๆและอยู่กับทีมยูเวนตุสเพียงฤดูกาลเดียวเท่านั้นทีมเรือใบสีฟ้าก็เห็นแววในตัวเขาก่อนที่จะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้จะมาซื้อคันเซโลด้วยค่าตัว ยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์และแถมดานิโลให้กับทีมยูเวนตุสอีกด้วยเป๊ปกวาร์ดิโอลาเขาสร้างแชมป์ให้กับทีมเรือใบมากมายและปรับเปลี่ยนแผนและระบบการเล่นรวมถึงที่ซื้อขายนักเตะจำนวนมากช่วง สองถึงสาม ฤดูกาลที่คันเซโลลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงแรกก็ดูเหมือนจะเป็นไปในทิศทางที่ดีเพราะเขาให้คันเซโลเล่นเหมือนตัวฟรีมีอิสระในการเล่นเราจะเห็นคันเซโลวิ่งไปแทบทุกที่ของสนามประกอบกับการเล่นแบบ false nine ผลงานของเขาทั้งส่งลูกสั้นลูก cross ลูก killer pass ก็ทำออกมาได้ดีจนทีมได้ประตูเยอะมากเราจะได้เห็นเขามีส่วนร่วมกับการทำประตูอยู่บ่อยครั้งจนเขาติดทีมนักเตะยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด ได้รองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกติดมือมันดูคุ้มค่ากับตัวเขามากกับความสามารถของเขาถึงขั้นเคยเป็นฟูลแบ็กที่ว่ากันว่าดีที่สุดในโลกต่อมาเหมือนชีวิตพลิกผันถึงขั้นมีข่าวว่าโค้ชบอกให้เขาย้ายไปทีมคู่ปรับร่วมเมืองเพราะเขามีปัญหากับเป๊ปเขาเป็นนักเตะที่ดีแต่โค้ชไม่ต้องการจนต้องปล่อยให้ทีมบาเยิร์นมิวนิกยืมตัวไปใช้ทั้งที่เขามีส่วนสำคัญในการเล่นของทีมไม่น้อยล่าสุดตอนนี้ได้มีการส่งเขาให้กับทีมบาร์เซโลนายืมตัวไปใช้อีกยังคงไม่ได้กลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอีกเขาทะเลาะอะไรกันแน่อย่างไรก็ตามคันเซโลก็พิสูจน์ให้คนทั่วโลกเห็นถึงศักยภาพของเขาแล้วและตอนนี้ก็ขอให้เขามีความสุขในการเล่นให้กับทีมบาร์เซโลนาถึงจะเป็นสัญญายืมตัวก็ตาม